สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของสมการพหุนามตัวแปรเดียวนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สมการพหุนามตัวแปรเดียวนะคะ ที่เราจะเจอกันนั้นเนี่ย นักเรียนเคยแก้สมการพหุนามตัวแปรเดียวกันมาอยู่แล้วเนาะ เช่นตัวอย่างที่ สิบห้า ใช่ไหมคะ เป็นการทบทวนความรู้เดิม ครูเกศจะเขียนไปข้างๆให้ดูก่อนนะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมคือยังไง จากโจทย์เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าครูเกศเขียนข้างๆนะ จากโจทย์นะคะนักเรียนจะเห็นว่า สองเอ็กซ์ บวกหนึ่ง เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบห้า ตามหลักแล้วอ่ะเราชอบให้ตัวแปรไม่ติดลบนะคะลูกเนาะ ก็จะได้เป็น สามเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งบวกห้าใช่ไหมคะ สามเอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ ก็เป็น x x ก็เท่ากับหก แค่นั้นเสร็จเลย เซตคำตอบก็คือได้ละ สมการพหุนามดีกรีหนึ่งตัวแปรเดียว อันนี้ตัวแปรเดียวนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา การแก้สมการพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวกันบ้าง นักเรียนคะ เราเคยทบทวนมาแล้วในตัวอย่างเบื้องต้นครั้งแรกเนาะ เขามีเป็นขั้นให้นักเรียนดู คืออะไรบ้าง ขั้นแรกแยกตัวประกอบ ขั้นที่สองแก้สมการ แยกตัวประกอบก็คือเหมือนแบบที่เราเคยทำอะค่ะ มีคู่ไหนบ้างนะที่คูณกันได้สิบ เดี๋ยวเขียน สิบ หนึ่ง ห้า สอง คงมีแค่นี้มั้ง แต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือเขารวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะ เจ็ด ก็ต้องเอาห้า สองนี่แหละ เช็คค่ะ พจน์ท้ายบวกคูณบวกได้บวก ถูกต้อง พจน์กลางค่ะ ใกล้คูณใกล้ใช่ไหมคะ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้เป็น ห้าเอ็กซ์ ไกลคูณไกลเป็น สองเอ็กซ์ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่นะคะ เจ็ดเอ็กซ์ พจน์กลางถูกต้อง โอเคค่ะ พอแยกได้แบบนี้ เขาหาเซตคำตอบใช่ไหมคะ นักเรียนจับเขามาเท่ากับศูนย์ คือโจทย์มันมาเท่ากับศูนย์อยู่แล้วอะค่ะ เสร็จแล้วย้ายข้าง นักเรียนจะได้ว่า x มีค่าเท่ากับลบห้ากับลบสอง อ่า อันนี้ทบทวนความรู้เดิม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราแก้สมการไม่ได้บ้างทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คือว่าเราก็ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ กำลังสองสมบูรณ์ตามที่เคยบอกคือยังไงนะ ที่ครูเก๋เขียนเองก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหมคะ บวกหลังกำลังสองที่พอไหมที่พอไหม ก็จะได้เป็นอะไรนะคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หรือเราจะเขียนว่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง จื้อจื้อ ลบสองหน้าหลังใช่ไหมคะ บวกหลังกำลังสองก็จะได้เป็นหน้าลบหลังค่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้คือแบบกำลังสองสมบูรณ์นะคะกำลังสองสมบูรณ์ ทีนี้อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สิบแปดกันก่อน ขอให้นักเรียนหาเซตคำตอบ เราก็ลองดูว่า เอ๊ะ สี่ สี่อันนี้แอบคิด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ มีคู่ไหนไหมอะที่มันจะทำให้ได้สอง ไม่มี แสดงว่าแยกตัวประกอบธรรมดาทั่วไปไม่ได้ใช้กำลังสองสมบูรณ์ อามาค่ะ ครูเก๋จะใช้กำลังสองสมบูรณ์แล้วนะ โจทย์ว่า x กำลังสองบวก สอง x ลบสี่เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ มาค่ะ ครูเก๋เขียนก่อนนะ อ่ะยังไม่ใส่วงเล็บก็ได้ หน้ากำลังสองบวกสองคูณหน้าถูกปะ หลัง ก็ทำยังไงให้พจน์กลางเท่าเดิมก็ต้องเป็นหนึ่ง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง ก็ต้องบวก บวกด้วยหลังกำลังสอง โอเคไหมคะ จะทำให้มันเหมือนเดิม บวกเข้าก็ต้องทำไมคะ ลบออก แล้วโจทย์มีอะไรอยู่แล้วคะ ลบสี่เท่ากับศูนย์ เอาแค่นี้ก่อนโอเคไหม หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง พจน์นี้ก็ต้องให้เท่ากับพจน์นี้เหมือนเดิม สองหน้าหลัง อันนี้บวกหลังกำลังสอง บวกเข้าก็ลบออก อันนี้ก็มีค่าเท่าเดิม ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมหมด แล้วโจทย์เป็นลบสี่ก็ลบสี่ ทีนี้ค่ะ จัดวงเล็บนะ จัดวงเล็บเราจะได้ว่าเป็นอะไรคะ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคนะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ลบหนึ่งยกกำลังสองกับลบสี่ ลบหนึ่งยกกำลังสองก็เป็นลบหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่คะ ลบห้า อ้าว จริงๆอยากเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้มันตรงกัน เท่ากับศูนย์ โอเคเนาะ ต่อมาค่ะนักเรียนคะ เราก็จะต้องคิดต่อถูกไหม อยากให้เครื่องหมายเท่ากับมันตรงกัน ก็ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จะทำให้มันเป็นผลต่างกำลังสอง ก็คือหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง ก็จะแยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมคะ ครูเก๋ก็จะเขียนว่า อะไรเอ่ย ยกกำลังสอง แล้วก็ยังได้ห้าเหมือนเดิม ก็คือรากที่สองของห้าทั้งหมดยกกำลังสอง ถูกปะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ครูเก๋เขียนให้ดู อันนี้มันจะแยกเป็นกำลังสองใช่ไหมคะ แบบนี้ เอามารวมกันได้แบบนี้ ภายใต้รากที่สองค่ะ เหมือนกันสองตัวออกมาได้ตัวหนึ่งก็จะได้ห้า ก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเค หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหมคะ อันนี้นะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ เอาใหม่ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ แยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหมคะ KruKae แยกแล้วนะ หน้า หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง โอเคค่ะ แยกแล้วเรียบร้อย KruKae แยกค่าหาค่าของ x แล้วนะ พอเขาให้หาเซตคำตอบของสมการใช่ปะ KruKae จะได้เป็น หนึ่ง บวกรากที่สองของห้า และหนึ่งลบรากที่สองของห้า โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ ตัวอย่างที่สิบแปด ชอบจริงๆ เซตคำตอบของสมการ โอ้โห คือ คือ แต่ปีกาเลยนะคะ ไปเขียนลบหนึ่งเขาอีก อันละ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 เขียนผิดตั้งแต่ตรงนี้ถึงว่า บวกนะคะโลกนี่หน้าบวก นี่เราก็เลยผิดเลย ก็ถึงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นลบ อืม จะบอกว่าไม่มีเด็กทักอะเนาะ เอาใหม่ โจทย์มันเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง วงเล็บก็จะได้หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้เมื่อกี้เขียนผิดเนาะ มันคือบวก หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแยกได้เป็นหน้าลบหลังกับหน้าบวกหลัง โอเคค่ะ เมื่อตรงนี้เป็นบวกย้ายข้างก็ได้เป็นลบ นี่ลบและย้ายข้างฝั่งนี้ก็บวก โอเค ถูกแล้วนะ ช่วยกันเช็ค ช่วยกันเช็ค จ้ะ โอเค ผ่านไปแล้วค่ะ ข้อแรก ต่อมาการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยใช้สูตร อันนี้นี่สูตรนี้เราเคยรู้จักกันมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนมอต้นเนาะ นักเรียนคะสูตรนี้ว่าอะไรคะ ใครจำได้ แต่ก่อนนั้นนักเรียนจะต้องรู้จักกันนะ ax กำลัง อ่าแป๊บ ax กำลังสองบวก bx บวก c คือตรงนี้นะคะนักเรียนจะต้องรู้ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนาะ นี่อธิบายมายืดยาวสูตรอยู่ตรงไหน สูตรอยู่ตรงนี้ค่ะ โอเค สีไม่สวยเลย ขออนุญาตลบใหม่แป๊บนึง ขออนุญาตลบใหม่นะคะ สูตรอยู่ตรงไหน สูตรอยู่ตรงนี้ค่ะ สูตรมีว่าไงบ้าง สูตรมีว่า x เท่ากับ ลบ b บวกลบ b กำลังสองบวกลบรากที่สองของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ถ้ามันจะได้ง่ายๆ หมายความว่าต้องเช็คก่อน b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เท่านั้น การที่เราจะมาคิดหาโดยใช้สูตรหรือว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ก็คือมันแยกตัวประกอบแบบธรรมดาไม่ได้อยู่แล้ว โอเคนะ ครูเก๋จะลองใช้สูตร ครูเก๋เขียนสูตรไว้ก่อนนะคะ สูตร สูตรใช่ไหมลูก สูตรนะ สูตร สูตร สูตรคืออะไรนะคะ x เท่ากับ ลบ b บวกลบรากที่สองของ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วยอะไรนะคะ สอง เอ โอเคค่ะ สูตรคือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ จากโจทย์ค่ะ นักเรียนต้องดู a ของนักเรียนมีค่าเท่ากับหนึ่ง b ของเรามีค่าเท่ากับลบสอง และ c ของเรามีค่าเท่ากับลบห้า เรารู้ได้ยังไง a b c ดูมาจากตรงนี้ค่ะ นี่ที่ครูเก๋บอกว่า จำให้ได้นะ นี่ a b c อยู่ตรงนี้เลยค่ะ a b c โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ รู้ A รู้ B รู้ C แล้วนี่ แทนค่ากัน นักเรียนคะ หาอะไรนะ หาคำตอบมาครูเก๋เขียนนะ x เท่ากับ ลบ b คือใครนะคะ ลบสอง บวกลบ square root ติดไปปะเดี๋ยวเปิดที่ไม่พอ เอ๊ะเดี๋ยวนะอ่ะ b กำลังสอง ลบสี่ a คือเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง c คือลบห้า ส่วน สอง เอ ลบลบเป็นบวกค่ะ ลบลบเป็นบวกนะคะ ได้สอง บวกลบภายใต้รากที่สอง ลบสองยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่นะคะ สี่ ลบ ลบลบเป็นบวกก็ได้เป็นเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบ สอง เอ ต่อมาค่ะ ยี่สิบสี่ นักเรียนจะได้ว่า สองบวกลบรากที่สองของ ยี่สิบสี่ ส่วนสอง โอเค อือฮึ แอบทด สีเขียว แอบทด ทดข้างๆ ยี่สิบสี่ ใช่ปะคะ หกสี่ ยี่สิบสี่ สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ ถ้าหกสี่ ยี่สิบสี่ ภายใต้รากที่สองเหมือนกันสองตัวออกมาได้ตัวหนึ่ง นี่ครูเก๋ได้มาแบบนี้ละ แสดงว่าเท่ากับ สองบวกลบสอง รากที่สองของหก ส่วนสอง โอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เวลาจับตัดก็จับเป็นคู่ คือนี้คู่นี้ ขั้นด้วยบวกลบ แล้วก็อันนี้คู่นี้ขั้นด้วยบวกลบใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นหนึ่ง บวกลบ รูทหก โอเคนะ เพราะฉะนั้น เซตคำตอบ ของสมการ ก็คือ หนึ่งบวกรูทหก แล้วก็หนึ่งลบรูทหกค่ะ อือหือ อือหือ ทดทดทดเฉยๆ เส้นใหญ่มากแป๊บ อ่ารอเผื่อนักเรียนจดอยู่ ครูเขียนรอค่ะ โอเคนะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็คือการใช้สูตรเนาะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ถ้าง่ายๆก็เช็คก่อน เช็คอะไร เช็คว่าจะหาคำตอบได้ก็ต่อเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เท่านั้น แค่ตรงนี้เป็นตัวทด โอเคค่ะ มาลองเปิด อืม ต่อมาค่ะ ต่อมานะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบ จงหาเซตคำตอบของสมการ โอเค ใช้สูตรนะ ต่อเนื่องโดยการใช้สูตร จำสูตรได้ยัง อ่า ถ้าจำไม่ได้เราก็จะทบทวน เขียนสูตรบ่อยๆแล้วก็จะจำได้ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองค่ะ ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ สอง เอ นะคะ ถ้าจำไม่ได้เขียนบ่อยๆค่ะลูก เดี๋ยวจะจำได้เอง สูตรนะคะ สูตรนะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนดูนะ a เท่ากับเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ย เหมือนไปทำอะไรหาสักอย่าง รายงานใช่ไหม a เท่ากับ สอง b เท่ากับ สาม c เท่ากับ สิบ เช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ x เท่ากับลบ b ก็คือ สาม บวกลบค่ะ รากที่สองของ b กำลังสอง ลบ สี่ a c ส่วน สอง a a เป็นเท่าไหร่นะคะ สอง โอเคนะ เช็คก่อนไหม อ่ะ ลบสามค่ะ บวกลบ square root ตอนนี้เป็น เก้า ลบกับ สี่สองแปด ติดลบใช่ไหม ภายใต้รากที่สองติดลบใช่ไหม สอง เอ ก็เป็นเท่าไหร่คะลูก สี่ เห็นแล้วแหละว่าติดลบ เก้าลบแปดสิบได้เท่าไหร่คะ ใช่ ลบเจ็ดสิบเอ็ด แป๊บนะ เห็นไหมเนี่ย เวลานิดนึง บางเบามาก สีเหลือง <laughs> อ่า แต่เห็นไหม ครูเก๋บอกแล้ว แต่ แต่ แต่อะไรคะ ขอเปลี่ยนสีดีกว่า แต่ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี อะค่ะ มันน้อยกว่าศูนย์ถูกปะ เพราะลบเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย น้อยกว่าศูนย์ชัวร์ๆ ก็แสดงว่าตอบได้ว่าทำไมคะ ดังนั้นไม่มีคำตอบใช่ไหมเอ่ย ตรงไหนที่เขาบอก เนี่ยค่ะ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ดังนั้นไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบนะคะ โอเค อันนี้ตัวอย่างที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ ยี่สิบ ถ้าจะให้ง่ายนักเรียนเช็ค ภายใต้รากนี้ก่อนเลยก็ได้ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอันนี้นะคะ เขาก็เลยบอกว่ามี สาม กรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือ ถ้า b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยมากกว่า ศูนย์ คำตอบเนี่ยจะได้อยู่ สอง คำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าเท่ากับ ศูนย์ ก็จะได้ สอง คำตอบแต่มีค่าเท่ากัน สุดท้ายอะค่ะ แต่ถ้าเกิด b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี น้อยกว่า ศูนย์ ก็ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริง ก็จะได้แบบนี้เนาะ โอเค การเช็ค